ด่วนฉบับแรกในประวัติศาสตร์ไทยกับประเทศในยุโรปครับลงนามเป็นที่เรียบร้อย FTA ไทยและ เอฟตา ครับล่าสุดนี่คือความสำเร็จครั้งสำคัญจาก World Economic Forum นะฮะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้สำหรับรัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตรที่ได้มีการมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ทำการเร่งเจรจา FTA กับประเทศคู่ค้าต่างๆทั้งขยายโอกาสในการส่งออกสินค้าและที่สำคัญในเรื่องของบริการต่างๆด้วยนะฮะและก็เป็นการสร้างแต้มต่อและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการในการทำธุรกิจรวมถึงการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติในอุตสาหกรรมนะฮะที่มีศักยภาพและรวมถึงอุตสาหกรรมใหม่ด้วยด้วยความสำเร็จของ FTA ฉบับนี้เนี่ยถือว่าเป็นหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์การค้าไทยเนื่องจากว่า FTA ฉบับนี้เนี่ยเป็นฉบับแรกนะฮะที่ไทยทำกับกลุ่มประเทศในยุโรปมีความทันสมัยมีมาตรฐานสูงและก็สอดคล้องกับการพัฒนากฎเกณฑ์ต่างๆนะฮะในการค้ายุคใหม่ต้องบอกเลยว่านี่คือตามข้อมูลด้านบนเลยนะครับจากนักวิเคราะห์เนี่ยเขาได้มีการวิเคราะห์น่าสนใจบอกนี่คือยุคทองที่แท้จริงของประเทศไทยเหมือนที่โดนัลด์ทรัมป์ได้มีการพูดเอาไว้นะครับว่านี่คือยุคทองของสหรัฐอเมริกาครับและแน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดเงินลงทุนตอนนี้ไหลเข้ามาสู่ประเทศนะฮะถ้าปีที่แล้วเนี่ยบวกมากกว่า 5.4% และปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับเพียงไม่กี่เดือนที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่านมีความคิดมีวิธีการและก็เป็นที่นิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่างชาตินะฮะปักหมุดหมายที่จะมาลงทุนในไทยเป็นมูลค่ากว่าล้านล้านบาทครับและนี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของไทยกับประเทศในยุโรปกับ FTA ไทยและ เอฟตา